มิกกี้เมาส์โอ้โห
ครับ ถึงที่พักแล้ว
มองหาลังปวดอยู่
เอกเอก
วุ่นวายกับของกินก่อนเลยอันดับแรก
เอก เอกมิกกี้เมาส์ตายแล้วอ่ะ
และและเอกและเอก
วันนี้เมนูพิเศษของเราคือไข่เจียวอย่างเดียวครับ
เอ ก มิกกี้เมาส์ตาย
มันไม่ใช่มิกกี้เมาส์ตายมันคือมิกกี้เมาส์หาปวก
เดี๋ยว
ไข่เจียว
เอากับข้าวใส่จานดิน้อย
เดี๋ยวโอ๊คก็ตายคนที่สอง
นั่นน่ะกับข้าวเยอะแยะเลยตรงนั้นน่ะ
จะพูดจะพูดเรื่องตายเดี๋ยวมันตายจริง
อ๋อไม่แล้ว
เอาช่างไอ้จิ๋วตาย
พอหมีไหม
เบื่อเฮีย เบื่อเหมือนกันเนี่ย
นั่นน่ะเอาข้าวใส่จานให้เด็กๆเลย ยายแจ๋วไปไหน
มือคลิป
ข้างในก่อนนะ
<laughs> นะครับกำลังวุ่นวายกันเรื่องกินนะครับ
ช้อนนะ
หิวจัดเลย
เอาเหยียบไปสามคนนะช้อนช้อนช้อน
เอาโอ๊กไปนู้นตรงนู้นอ่ะโอ๊กยกมังนี้เลย
เครียด
ช้อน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 
สอนส้ม
ไม่ต้องซ่อมก็ได้มั้งซ่อมซ่อม
อะไรมันกินกันก่อนเลยเนี่ยให้ให้ตักเอาเองเลยใครจะเอาอะไรเอา
ผู้หญิงฝรั่ง
ส้ม
เองเลยนี่ไง
จะต้องมีซ่อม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 
อืม
ซ่อมมาละ
แมวแมวนี่
ไม่ต้องแจกได้แล้วไม่ต้องแจก
เราเราเราหนีตรงช่วงที่วุ่นวายไปดูทางที่พักกันบ้าง
น่ะ มังนี้น้องตรงนี้
น้อย
น้องเพียงบอกน้องก่อน
เลยกี่ครึ่ง
มีเต็นท์อยู่สามหลังครับบ้านบ้านหลังใหญ่อีกหลังหนึ่ง
ใส่ไปกับปลา
แต่กลายเป็นว่าแย่งกันนอนเต็นท์นะ
เออน่ะลาบ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอยู่ไหนวะ
นี่ยำ
ข้าวเหนียวอยู่ไหน
ปลาคุกยำเลยพี่ลูก
ตัวนี้ก็ยังวุ่นวายกันอยู่ มีอีกวงหนึ่ง
ฮะ โอ้ไม่บุเรากลิ่นเป็นงี้เอง
มันเป็นกลิ่นแอบอ่ะ
กลิ่นเป็นอย่างนี้เอง
แอบกระติบ
เอออันนั้นไปก่อนเย็นนี้อย่าเพิ่งเอาออก
เคยดูหนังกันไหมครับ
เอ๊ะ
ครับผม บุฟเฟ่ครับ
World War World War Z
บุฟเฟ่ครับมาจากครัวครัวแม่น้อยท่าเรืออยู่โรงแรมท่าเรือการ์เด้น
เออเดี๋ยวตักเองกินเลย เดี๋ยวดู
<laughs> ท่าเรือกระเด็น
จัดมา
เห็นเด็ก
เห็นไม่ได้ร้านไหนซื้อแม่หมด
เห็นเด็กกินก็ดีใจแล้ว เด็กกินเลยเนี่ย ดูเด็กกินนะ
ดู ไม่หล่นน้ำจิ๊บ
ใครกินอะไรมากที่สุด
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
จะได้ทำให้กินถูก
แหม่ฝีมือ
โนนมีความสุขมากครับคนทำโนนดูที่ใครจะกินบ้าง
เออ
เอ้ยไอ้เฮียจะขายดีไม่ดีวะ
เดี๋ยวเราจะได้ดูว่าอันไหนขายดีที่สุดแล้วได้ทำมาใหม่
เออ เออขาย
ไก่
ไป
ไม่ ไข่
ไปเร็วอะ
อืม
ไข่แล้ว
แอะ
ไข่มีอีกนะไม่ต้องกลัวหมดแล้วลูกมีอีก
อะไรเนี่ย บาร์เทนดี้ค่ะน้
เออไม่กลัวหมดเรามีอีกไข่มีอีกกินเลย
นี่ไข่อะไรครับ ไข่อะไรครับ
นะครับ
อิ่มแล้ว
เสียง request ไข่เจียว
ไหน
เยอะแยะมากครับ ต้องมาทอด
ไข่หมุนไข่หมุนเนี่ยไข่หมุน
ไงมีลีลาด้วยเป็นไง
เห็นไหม ไข่หมุนเนี่ยมาอร่อยตรงหมุนเนี่ย
โอ้อันนี้อันนี้ควันควันที่เห็นนี่ต้มมาม่าต้มมาม่า
เนี่ยเนี่ย
น้ำเยอะมากอ่ะ
ไข่หมุน
อือหือ
เห็นไหมเนี่ยไข่หมุน
เดี๋ยวเอาแต่อันนี้ออกแล้วก็ต้มต่อ
ตัวหมุนนะไม่ใช่ไข่
ไข่หมุนนี่ไง
พี่ป้องกินข้าวกับอะไรครับ
กะเพราครับ
น้ำไปนะ
โอ้ไปกินกินกะเพรานึกว่ากินกับซอสได้ข่าวว่ากินกับซอส
ซอส กินกับซอส
น่าสงสารที่สุด
ก็บอกว่าให้เยายน้อยทอดไข่เร็วๆบ้างกินข้าวกับซอสแล้ว
โอ้อันนี้หิวจัดจะกินมาม่าตอนนี้ล่อข้าวก่อนแล้ว
โอ้ย
เฮียกินอะไรครับ
อื้อหือเฮีย
ไปละ อะไรหรอ
เฮียกินเฮียครับ
พอแล้วเนาะ
อะไรหรอพี่เอก
พอยัง
กำลังขวาปากเลย
มันสุกแล้วแหละทีนี้มันไม่เหลืองนะ โอ้ไข่ขายดีเว้ยงวดหน้าเอาไข่มาขายเยอะๆเว้ย
เอามันจะสุกไหมล่ะมาม่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ ไฟดับ
พี่ไม่ได้เปิดไฟไว้เห็นมันเดือดจัด
อ่ะเรียบร้อย
อ่ะเดี๋ยวปิดกล้องเปิดไฟก่อน